สวัสดีครับผมพรประเสริฐมอเตอร์จำกัดครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับ Honda Forza 350 ครับถือว่าเป็นรถ automatic รุ่นพี่รุ่นใหญ่เลยก็แล้วกันครับมาในพิกัด 350 cc โอเคครับนี่คือ Forza 350 โทนสีเทานะครับโอเคครับทุกท่านได้เห็นได้ชมกันแล้วนะครับก็คือด้านหน้าตอนนี้ก็คือเป็นระบบไฟตัวระบบไฟก็คือไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆนะครับเป็นไฟ LED นะฮะหรือว่าจะเป็นไฟในไลท์นะครับก็สร้างความสว่างสร้างความชัดเจนนะครับโดดเด่นเข้ามานะครับแล้วตัวไฟเลี้ยวก็จะแยกส่วนมาอยู่ที่ตัวกระจกมองหลังมองข้างนั่นเองครับหรือว่าจะพับเก็บอะไรก็ได้ครับเวลาเราไปจอด ประมาณนี้ครับสามารถพับเก็บได้แล้วโซนด้านหน้าก็คือตัวชิวหน้าก็คือสามารถปรับขึ้นลงได้อยู่ที่150มิลลิเมตรครับแล้วก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าครับถือว่าสะดวกสบายอย่างแน่นอนครับตัวฝาครอบก็ออกเป็นทรงสปอร์ตนะครับดูแล้วดุดันแน่นอนนะครับ ที่ความปลอดภัยก็คือระบบเบรกครับตัวเบรกไม่ว่าจะเป็นหน้าและหลังเป็นระบบดิสเบรกแล้วก็เป็นจานเบรกขนาดใหญ่มาพร้อม ABS ครับตัว ABS ก็คือช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีระบบ การตรวจจับ ล้อหน้าและหลังให้เกิดความสัมพันธ์กันก็คือไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งไปเร็วหรือช้านะครับก็คือไปพร้อมๆกันนั่นเองก็คือเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับแล้วตัวเครื่องยนต์ก็คือ350 cc เครื่องยนต์ ESP นะครับระบายความร้อนด้วย น้ำนะครับ แล้วก็ระบบวาล์ว4วาล์วนะครับ350 4วาล์วนั่นเองครับนี่คือในส่วนตัวเครื่องยนต์ในส่วนของด้านท้ายครับก็คือไฟท้ายเป็นไฟ LED เสริมเข้ามาอีกหนึ่งระบบก็คือระบบไฟฉุกเฉินในกรณีที่ใช้เบรกแบบกระทันหันนะครับ ก็เป็นการขึ้นเป็นไฟกระพริบฉุกเฉินให้คนที่ขี่ตามหลังนั้นได้เห็นว่ารถเรา ต้องการที่จะหยุดแบบกระทันหันแบบ ท่วงทีนั่นเองครับก็ทำให้คนที่อยู่ด้านหลังก็สังเกตได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับโช้คคู่ครับเป็นสปริงสีดำนะครับนี่เลยนะครับตัว ของท่อไอเสียก็นี่เลยครับฝาครอบเต็มนะครับนี่นะฮะอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือรูปของตัวเครื่องยนต์ครับนี่ก็จะเปิดโล่งๆเพราะว่า ตัวหม้อน้ำจะไม่ได้อยู่ในโซนนี้หม้อน้ำจะอยู่ที่ด้านหน้านั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของภาพ รวมๆที่อยู่หน้าและท้ายเราก็จะไปดูจุด ฟังก์ชันที่อยู่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แบบผสมนะก็คือทั้งดิจิตอลและตัวระบบ เข็มนะครับตัวเข็มก็คือจะบอกมาตรวัดความเร็วแล้วก็มาตรวัดรอบเครื่องนะครับในส่วนของตัวดิจิตอลก็จะมีการแจ้งค่าต่างๆครับฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าครบครันอย่างแน่นอนในส่วนของตัวสวิตช์ครับก็คือด้านขวาจะมี off run นะครับนี่ปิดเปิดได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟ ฉุกเฉินนะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทด้านซ้ายครับก็จะมีการปรับ กระจกนะครับก็คือขึ้นลงก็คือด้วยระบบไฟฟ้าแค่สัมผัสปลายนิ้วนะครับอันนี้ก็คือไฟ ต่ำสูงแล้วก็ตัวไฟแฟลชนะครับแล้วก็การปรับ ระบบ เดือนใหม่นะครับนี่คือในส่วนของ สวิตช์แฮนด์นะครับในส่วนของตัวกุญแจนี่ฮะกุญแจรีโมทก็คือพกพา ง่ายๆครับการใช้งานก็ง่ายๆนะครับก็คือสั่งการด้วยรัศมีที่อยู่ ประมาณไม่เกิน1เมตรอะไรประมาณนี้นะครับคืออยู่ใกล้รถนะพูดง่ายๆนะครับสามารถสั่งการที่ตัวสวิตช์หลักครับหรือว่าเราจะเปิดถังน้ำมันเปิดเบาะก็อยู่ตรงนี้ข้างๆนะครับนี่ถ้าเราเปิดตัว ถังน้ำมันฝาครอบถังน้ำมันครับนี่อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับถ้าเรากดปึ้งขึ้นมาครับนี่เลยเปิดมาให้เห็นนะครับตัวเปิดปอกเปิด ตัวล็อกเบาะฮะก็คือกดปุ่มตัวล่างนั่นเองครับปึ้งแล้วก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับ ตัวกล่องเก็บของใต้เบาะมาดูกันเลยก็แล้วกันครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาเบาะก็จะเปิดค้างได้นะครับช่องเก็บของก็ ยาวใหญ่นะครับแล้วก็สามารถใส่หมวกกันน็อกได้2ใบเลยทีเดียวนะครับมีช่องไว้เครื่องมือนะครับนี่เลยแล้วตัวนี้ก็สามารถแบ่งล็อกในการใส่ได้นะครับจะเอามาตรงนี้ก็ได้หรือจะอยู่ด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับ ตัวด้านหน้ามีไหมมีครับอยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งด้านซ้ายมือของคนขับนะครับก็จะมีช่องเก็บของด้านหน้าครับ นี่ถ้าเปิดขึ้นมา ก็จะมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยเป็นแบบ USB นะครับแล้วก็กล่องตรงนี้ก็สามารถใส่ ได้เยอะเลยทีเดียวครับอันนี้คือตัวกุญแจรีโมทนะครับรูปลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกุญแจฉุกเฉินนะครับโอเค นี่คือภาพรวมๆของ Honda Forza 350 นะครับซึ่งวันนี้ทางพรประเสริฐมอเตอร์จำกัดทุกสาขาหากทุกท่านอยู่ใกล้ที่ไหนก็แวะเวียนมาสัมผัสมาลองดูตัวจริงได้นะครับที่พรประเสริฐของเรานะครับหรือนะครับอาจจะไม่สะดวกเข้ามาครับสามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยครับหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์แอดต่างๆหรือว่าจะมีเบอร์โทรเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับยังไงก็เรียนเชิญกันแล้วกันครับวันนี้ขอแนะนำ Forza 350 เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ